Good morning วันที่ 3 ของเซี่ยงไฮ้และวันที่ 2 ของดิสนีย์แลนด์ค่ะ วันนี้เรามาดิสนีย์แลนด์เป็นวันที่
Hello
2 เราซื้อบัตรเข้า park 2 วันเลย เพราะว่าเมื่อวานเราเก็บไปประมาณ 8 เครื่องเล่น วันนี้เราจะ เก็บให้หมด แล้วก็เดินดูของช้อปปิ้งในดิสนีย์ทาวน์ด้วย ไม่อยากจะเร่งรีบ เป็นทริปที่เหนื่อยกว่าอยู่บ้าน แต่ก็เต็มใจ เพราะว่า I love Disney I love ทุกตัวเลย ทุกตัวละคร เรียกว่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้ จิ้มเอา อร่อยนะ
คล้ายหมูแดงบ้านเรา
你将驾驶一辆经过特别。
จะถึงตาเราแล้ว ดูซิความเสียว รออยู่ เสียวแค่ไหน เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ ไปเล่นทรอนมา คือสภาพหัวนี่คืออย่างนี้จ้ะ แต่สนุกมาก คืออยากเล่นอีก
หัวใจจะวาย
แต่ลูกเราอยู่ข้างนอก คือสนุกมากจริงๆ แบบต้องมาทรอนอะอยากเล่นอีก2 รอบ แต่ต่อแบบ40 นาทีไม่ไหวแล้ว ไปเล่นอย่างอื่น เป็นไงคะแบบว่า หัวใจหลุดไหม
หัวใจเกือบหลุด แม่งไวมาก
แบบ เหมือนขี่มอไซค์อ่ะ แล้วแว้นหัวฟูอย่างเงี้ย สนุกมากจริงๆลืมแล้ว เป็นโซนแบบ adventure adventure ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่น Soaring of Horizon เป็นแบบภาพ3 มิติ
สี่
4 มิติ
โอ้เขาไม่มีแล้วสามอ่ะโฟ
หมีเหมือนแบบเหมือนอยู่จริงๆอ่ะ เอ้ย
นี่มันเร็วเห็นเมื่อกี้
มีกลิ่นดินกลิ่นหญ้าเลยอ่ะ เหมือนจริง
มีกลิ่นนะ
ป๊า เหมือนมาจริงๆเลยอ่ะ ฝนตกค่ะ จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย คงจะต้องรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วเราก็จะได้ไปเล่นใหม่ ถึงเปียกฝนตกก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้นะคะ เบาตกเราก็จะเล่น เครื่องเล่นในร่ม เพราะว่า นอกร่ม เอาดอ เปียกจ้ะเขาปิด จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย ฝนตกแต่เราไม่แคร์หรอก เรามีทางแก้ค่ะ เสื้อกันฝนค่ะ800กูจะไปลม เมื่อเช้าก็เล่นซะฉีกไปแล้ว เล่นต่อจ้า ผู้ประสบภัยฮะ ฝนตกแต่เราก็ยังมาค่ะ หัวสภาพแป้เลยค่ะ หนาวไหมคะ หนาวไหม แต่สนุกใช่ไหม สนุกใช่ไหม ผู้ประสบภัยอีกคนหนึ่งค่ะ เราก็จะเล่นนะคะ ไม่มีอะไรที่ขวางทางเราได้ แม้หัวเราจะแป้ โอ้ยจ้ะ เรามาดูโชว์กัน เฮ้ยดีใจจังเลยเดินกลับมาแล้วก็เป็นรอบโชว์พอดี
你在里面还好吗？他被树吃掉了。
还好。等一下，有东西过来了，快躲起来！
往这边走，朋友。
夏天了。
Look for the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. Oh, yeah. I mean the bare necessities, all Mother Nature's recipes that bring the bare necessities of life. Wherever I wander, wherever I roam, I couldn't be fonder of my big home. The bees are buzzing in the tree to make some honey just for me. The bare necessities of life will come to you.
Take it. Well, now I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man, man cub, and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of walking around.
I can remember never really knowing why. I wish I could be.
จะกลับมาใหม่นะจ๊ะ สนุกมาก ๆ เลย bye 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 แหละ ถังหูจ้า กินซื้อมาร้านนี้ อร่อยแบบ พูดไม่ถูก
น้องอร่อยไหมคะ
เขาซื้อไอติมมา นี่
นี่เซตข้าวมันปู เป็นร้านอาหารในซอยหลังโรงแรมนะ อือหือ ดูดิ น่ากินอ่ะ ชิมก่อน อันนี้เป็นบะหมี่อะไรนะ เป็นเหมือนซอสมันปูอะเขาชอบกินกับอะไรอ่ะ อร่อย อร่อย ข้าวแข็งไปนิดนึง
อืม
เสี่ยวหลงเปล่า มันจะเป็นแบบมีน้ำซุปข้างในเว้ย แต่ทีนี้มันร้อนอ่ะ อืมดีมาก ตาย ตาย อ้วนตายเลยทีนี้ แต่อร่อยเลยอ่ะ หอมแบบ
มันร้อนใช่ไหม อ่ะเป่าก่อนเป่า
ดูดิ
ช่วยคุณแม่เป่าหน่อยลูก ช่วยแม่เป่าหน่อยค่ะ เสี่ยวหลงเป่า ลองดูดน้ำก่อน น้ำหวานมาก น้ำดีเลย อร่อยมาก